ในความเงียบงันของคืนที่ดาวพรางพราวฉันค้นหาความหมายในดวงใจฉันเชื่อว่ามีใครสักคนที่รออยู่ คือครึ่งหนึ่งของวิญญาณฉัน Twin Flame ความรักที่ลึกซึ้งและแท้จริงการพบเจอเธอคือการพบตัวตนที่หายไปเราจะเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน
ทวินเฟลม คู่แฝดแห่งจิตวิญญาณ ค้นพบรักแท้ ที่ไร้เงื่อนไข เติมเต็มหัวใจด้วยเปลวไฟคู่ทวินของคุณ ทวินเฟลม คู่แฝดแห่งจิตวิญญาณ
รู้ว่าเราเชื่อมโยงกันอยู่ แม้ว่าโลกจะหมุนเวียนไปเราจะอยู่เคียงข้างกันเสมอ
สวัสดีกับทุกคนนะครับ กลับมาเจอกันใน อี พี ที่สามนะครับ เกี่ยวกับ Twin Flame การดึงดูดคนรักคู่รักคนที่ใช่เข้ามาสู่ชีวิตของเรานะครับ เป็นการสร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของการสำแดง การยืนยัน ในการดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาสู่ชีวิตของเรานะครับ เมื่อเราทำบางสิ่งบางอย่างนะครับ ตามที่ผมได้แชร์และแบ่งปันใน อี พี สอง อี พี ก่อนหน้านั้นนะครับ มันคือการจับคู่หรือพันธมิตรทางจิตวิญญาณ ในขั้นสูงสุดของตัวเรานะครับ มีคนจำนวนมากนะครับ ที่กำลังแสวงหาคนรักแสวงหาคู่ครองอย่างมากมาย ฉะนั้นการเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งจึงมีความหมายต่อชีวิตของเราและชีวิตของคู่ทวินเฟลมของเรา ความซับซ้อนของเปลวไฟคู่นะครับ เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์อันลึกซึ้ง ในการพบ คู่คนที่ใช่ เปลวไฟคู่ รักของตัวคุณนั่นเอง และทุกคนครับนี่คือการเปลี่ยนประสบการณ์ของตัวเรา ในการดึงดูดเอาคนที่ใช่คนรัก คนที่เหมาะสมสำหรับตัวเรา การดึงดูดจากจักรวาล การก้าวข้ามขอบเขตทางกายภาพของตัวเรา อันนี้ก็สิ่งสำคัญนะครับ หลายคนนะครับไม่กล้าดึงดูดคนรัก ไม่กล้าดึงดูดคนที่ใช่เข้ามา ในชีวิตของเรา เพราะเราไม่สามารถก้าวข้ามขอบเขตทางกายภาพของตัวเราเองได้ หรืออาจจะเป็นเพราะว่า เราไม่สามารถทำให้มันสำเร็จได้ เพราะตัวเราเองไม่สามารถก้าวข้ามทางกายภาพขอบเขตของความรู้สึกของเราได้ ฉะนั้นสิ่งนี้นะครับมันสะท้อนในระดับจิตวิญญาณของตัวตนของตัวเรา การที่เราจะเชื่อมต่อระหว่างเปลวไฟคู่นั้น คำว่าการเติบโตส่วนบุคคลอย่างลึกซึ้ง นั่นก็คือเรื่องของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณของตัวตนของ ตัวเราด้วย สำรวจสัญญาณของคุณนะครับทุกคน ว่ามันแรงหรือว่ามันอ่อนนะครับ ในการดึงดูดคู่ครองคู่รักคนที่ใช่ คู่เปลวไฟทวินเฟรมในชีวิตของเรา การส่งสัญญาณออกไปนะครับเป็นการสื่อสารทางจิตวิญญาณ เป็นองค์ประกอบที่สำคัญของการเชื่อมต่อเปลวไฟคู่ เป็นพันธะอันเอกลักษณ์ทำให้เกิดเปลวไฟคู่ได้ครับ และลำดับต่อไปนี้ครับจะเป็นการเชื่อมโยง อันทรงพลัง เป็นการ connect อันทรงพลังเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับวิธี control หรือวิธีที่เราจะควบคุมสิ่งนี้ มันคือการเชื่อมโยงมันคือการ connect ให้ไปสู่ relationship เป็นการกระชับความสัมพันธ์ของตัวคุณและเป็นการส่งเสริมความเข้าใจที่มันลึกซึ้งยิ่งขึ้นของเปลวไฟ คู่ twin flame ของคุณนั่นเอง ทุกๆคนครับบรรดาหนุ่มสาวโสดที่เข้ามาฟังในพอดแคสต์นี้ครับหรือในบรรดาคนที่จะงานกันแล้วนะครับ อยากจะเข้ามาฟัง สามารถปรับตัวให้เข้ากับพลังงานของตัวเราเองได้เมื่อคุณฟังในพอดแคสต์ใน episode นี้ครับ เราสามารถปรับตัวให้พลังงานของตัวเรา เพื่อสร้าง vibration ขึ้นความถี่ของเรา เป็น Twin Flame การสร้างภาพ vibration ขึ้นความถี่อันทรงพลังนี้ครับทุกคน มันจะดึงดูดเอา Twin Flame ของคุณ โดยการ สร้าง vibration ตามที่คุณต้องการ และคุณสามารถส่งคลื่น สัญญาณแรงสั่นสะเทือน vibration ไปยังจักรวาลเพื่อส่งสัญญาณถึงความพร้อมของคุณ โดยการยอมรับเอาสิ่งที่ เป็นการเชื่อมต่ออันศักดิ์สิทธิ์นี้ พร้อมกับอนุญาตและยืนยัน สิ่งนี้ก็เป็นบทบาทที่สำคัญครับในการทำให้มัน success ทำให้มันประสบความสำเร็จในการ ดึงดูด ในการ สร้าง vibration attack เว็บคลื่นของเราออกไป เปลวไฟคู่ยืนยันของเรานะครับ และเมื่อคุณทำสิ่งนี้นะครับ ทุกคนผมสัญญาและ confirm ว่ามันคุ้มค่าที่ผมพยายามกระตุ้นและเตือนให้พวกเราทำทุกๆวันและติดต่อกันนั่นเอง มันจะคุ้มค่า แห่งความรักของคุณที่คุณมุ่งมั่น ด้วยการทำสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันไป คุณสามารถเปลี่ยนพลังงานและการดึงดูด สิ่งนี้ ตามที่คุณต้องการ และลำดับต่อไปครับทุกคนผมจะให้ วิธีที่จะทำให้ สิ่งเหล่านี้ success ในการดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาสู่ชีวิตของเรา ลำดับต่อไปครับคือ จดบันทึก สิ่งที่คุณ ทำ จดบันทึกรายการสิ่งที่คุณ ต้องการ จดบันทึกรายการ Twin Flame คนที่ใช่ ของคุณเป็นคนแบบไหนคนที่คุณต้องการ นั่นก็คือที่คุณต้องการคู่ Twin Flame ของคุณ ให้สามารถเชื่อมต่อได้
ไปด้วยกันในความรักที่บริสุทธิ์และไม่มีเงื่อนไข Twin Flame เธอคือแสงสว่างในชีวิต ฉันรู้ว่าเราเชื่อมโยงกันอยู่ แม้ว่าโลกจะหมุนเวียนไปเราจะอยู่เคียงข้างกันเสมอ
ทุกคนครับบรรดาหนุ่มสาวโสดไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงที่เข้ามาฟัง ในพอดแคสต์ใน อี พี นี้ครับ ขอให้ทุกคนเชื่อนะครับว่าทุกคนนะครับมีคู่แท้ที่สมบูรณ์แบบ รอเราอยู่ การค้นพบเปลวไฟคู่ของคุณครับเป็นการเดินทางการค้นพบตัวตนของตัวคุณเองด้วย และเมื่อคุณกำลังทำสิ่งนี้ตามที่ผมแชร์และแนะนำบอกครับมันคือการเติบโตทางจิตวิญญาณของคุณด้วย และที่สำคัญคือการพบรักแท้ และเป็นรักแท้จริงคนที่ใช่สำหรับตัวเรา ทุกคนครับใครก็ตามที่แบบโอ้โหเอาไปทำแล้วเกิดสำเร็จ success ขึ้นมานะครับ อย่าลืม ชวนผมไปงานแต่งงานด้วยนะครับ เฮ้อ ล้อเล่นนะครับทุกคน ก็จริงๆก็เชิญได้นะแต่ว่าผมจะไปได้หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจก็อาจจะส่งคำพูดไปส่งการ์ดคำอวยพรยินดีไปนะครับทุกคน อันนี้ก็ ผมเชื่อว่าใครบางคนที่เอาสิ่งที่ผมแชร์และไปแบ่งปันไปทำนะครับ จะเกิด success ความสำเร็จอย่างแน่นอนครับด้วยไฟ ด้วยความปรารถนา ด้วย vibration ที่คุณทำ และสิ่งที่คุณต้องการครับมันจะเกิดขึ้น ทุกคนครับ ต่อไปนี้นะครับ ให้คุณทำอะไรบางอย่างเวลาผมบอกให้ทำนะครับคุณทำเลย เพราะว่าไอ้สิ่งที่คุณทำมาทั้งชีวิตนะมันอาจจะไม่เกิดผลแล้วทำไมไม่ลองเชื่อในสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันดู เมื่อผมบอกให้ทุกคนเขียน สิ่งนี้คือเครื่องมืออันทรงพลัง สามารถช่วยคุณดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาในชีวิต โดยการเขียนเกี่ยวกับความปรารถนา ความฝันของตัวคุณ สิ่งนี้ครับเป็นการเปิดเผยเปลวไฟคู่อีกฝั่งให้เขาได้รับรู้ และที่สำคัญครับทุกคน มันช่วยคุณเข้าใจตัวของตัวคุณเองว่าตอนนี้คุณกำลังปรารถนาอะไรกันแน่ คุณกำลังต้องการอะไรกันแน่ และคุณจะเข้าใจตัวตนของตัวคุณเองด้วย สิ่งนี้ครับทุกคน คุณกำลังสร้างพื้นที่สำหรับความรักแท้ และเป็นรักแท้จริงเข้ามาในชีวิตของตัวคุณ ต่อไปนี้ครับ ผมจะแชร์และแบ่งปันเป็นไกด์ไลน์แต่ละคนครับ ในการเขียนเพื่อดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาในชีวิต ประการแรกครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณสมบัติคนที่ใช่ คนที่คุณต้องการครับ ลักษณะนิสัยอย่างไร ชายหรือหญิงคนนั้นมีลักษณะนิสัยอย่างไร ความเชื่อที่คุณต้องการในคู่ของคุณเป็นลักษณะอย่างไร เช่นลักษณะทางกายภาพด้วย สิ่งที่คุณต้องการดึงดูด เช่นผมสั้นผมยาวผิวขาว รูปร่างลักษณะอย่างไร ดำแดงผิวแทน ตากลมคิ้วดก ลักษณะทางกายภาพที่คุณดึงดูด คุณสมบัติเหล่านั้นเขียนลงไป และวิถีชีวิตเป็นลักษณะอย่างไร สไตล์ชีวิตอย่างไร เป็นคนสมถะ เป็นคนธรรมดา เป็นคนเรียบร้อย เป็นคนลักษณะอย่างไร วิถีชีวิต ใส่กางเกงขาสั้นสไตล์อย่างไร ชอบลุยลุย ชอบผจญภัย ชอบลักษณะแบบไหน วิถีชีวิตของเขาเป็นอย่างไร ของคนที่ใช่ที่คุณต้องการ ไม่ว่าชายหรือหญิง ความสนใจในตัวตนของเขา เขาสนใจเรื่องอะไร เขาสนใจเรื่องกีฬา เขาสนใจเรื่องแฟชั่น เขาสนใจเรื่องเกม เขาสนใจเรื่องธรรมชาติ เขาสนใจเรื่องศาสนา เขาสนใจเรื่องการช่วยเหลือสังคม เขาสนใจอะไร เขียนคุณสมบัติคนที่ใช่ คนที่คุณต้องการลงไป และงานอดิเรกที่คุณต้องการจะแบ่งปันให้กับเขา อันนี้เป็นเรื่องของคุณ และงานอดิเรกของคุณที่คุณต้องการแบ่งปัน เขียนลงไป เป้าหมาย เขียนมันลงไป อะไรที่เป็นเป้าหมายส่วนตัวของคุณ อะไรที่เป็นเป้าหมายร่วมกันของคนที่ใช่ของคู่ทวินเฟรมของคุณ เป็นเป้าหมายร่วมกัน เขียนมันลงไป อะไรที่เป็นความฝันร่วมกัน เขียนมันลงไป อะไรที่เป็นความฝันร่วมกัน ของคู่ทวินเฟรม เขียนมันลงไป สิ่งใดที่เป็นแรงบันดาลใจให้คุณมีทำงานร่วมกัน เขียนรายละเอียดเหล่านั้นลงไปครับ นี่สิ่งแรกครับ คุณสมบัติคนที่ใช่ คนที่ดึงดูดเข้ามาสู่ชีวิตของเรา ประการที่สองครับ ความสัมพันธ์ในอุดมคติของคุณเป็นอย่างไร ลักษณะความสัมพันธ์ที่คุณต้องการ วิธีที่คุณต้องการ วิธีที่คุณรู้สึกเมื่อคุณอยู่กับคู่ของคุณ เป็นอย่างไร เมื่อคุณกำลังรู้สึกอย่างนั้น ความสัมพันธ์ของคุณในอุดมคติของคุณนะ ประเภทกิจกรรมที่คุณต้องการทำร่วมกันมีอะไรบ้าง เช่น ทุกวันหยุดอยากจะไปทำ ปีนเขาจุดๆ ทุกวันหยุดอยากจะมีฮอลิเดย์อาจจะไปทำบุญร่วมกัน ประเภทกิจกรรมที่คุณทำเช่น มีกิจกรรมกีฬาจะไปดูกีฬาร่วมกัน ประเภทของกิจกรรมที่คุณต้องการร่วมกันคืออะไร นี่คือความสัมพันธ์ในอุดมคติของคุณเขียนและ list มันลงไป ระดับการสื่อสารของคุณเป็นยังไง ชอบคนเฮฮาสนุกสนานพูดน้อย พูดเก่ง ชอบรับฟัง การสนับสนุนของคุณเป็นยังไง ระดับความสัมพันธ์ของคุณ ต้องการจับมือตลอดเวลา ต้องการกุมมือ ต้องการพูดคุย ต้องการสนุกสนาน แบบไหน ความสัมพันธ์ในอุดมคติของคุณเป็นแบบไหน เช่น เวลาเดินถนน เวลาจะทานข้าว ต้องมีการป้อนอาหารไหม อะไรประมาณนี้ ความใกล้ชิดที่คุณต้องการเป็นลักษณะแบบใด ทุกคนครับ เวลาที่คุณ list สิ่งที่คุณต้องการเพื่อ list ความปรารถนาและส่ง vibration แรงสั่นสะเทือนของคุณออกไป มันคือการเขียน มันคือการบันทึกความปรารถนา desire ความต้องการของเราในความสัมพันธ์ใน relationship คุณสมบัติของคู่รักคนที่ใช่ เขียนถึงคุณสมบัติที่คุณต้องการ เช่น อย่าลืมใส่สิ่งนี้เข้าไปด้วย หลายคนอาจจะพลาด ความซื่อสัตย์ ความอ่อนโยน ความเอาใจใส่ บรรยายว่าคุณต้องการให้ความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไร ความรักที่มีในการเข้าใจซึ่งกันและกันเป็นอย่างไร สนับสนุนและการเติบโตไปด้วยกันเป็นแบบไหน และเมื่อต้องเผชิญกับความท้าทายอุปสรรค เขียนสิ่งเหล่านั้นว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องเปิดใจและให้ทวินเฟรม คู่ของคุณรับรู้ อะไรที่เป็นความกลัวของคุณ เช่นไม่ชอบหมาไม่ชอบแมว อะไรลักษณะอย่างนี้ เช่นคุณไม่ชอบการไปว่ายน้ำไปเล่นน้ำ เพราะคุณมีปัญหาอะไรประมาณนี้ อะไรคือความกลัวอะไรคือสิ่งที่คุณต้องเผชิญในระหว่างถ้าคุณเจอคู่ทวินเฟรมของคุณ เขียนรายละเอียดเหล่านี้ไปทั้งความกลัวและอุปสรรคเหล่านี้ แต่ไม่ต้องเขียนเยอะ เขียนมันลงไปด้วย และหลังจากนั้นครับ ก่อนที่ผมจะจบใน อี พี นี้ครับ เอาสิ่งเหล่านั้นมาไตร่ตรอง เอามาอ่าน เพื่อเป็นการเติบโตส่วนบุคคล เรียนรู้จากความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ในอดีตของคุณ คนที่คุณเคยคบกันมาก่อน เขียนถึงประสบการณ์เหล่านั้น สิ่งที่คุณประทับใจ เอาความรู้สึกเหล่านั้นลงมาเขียนลงไป และไตร่ตรองเข้ามาในการดึงดูดคู่ชีวิต คนใหม่เข้ามาในชีวิต หลายคนพลาดตรงจุดนี้ด้วยครับทุกคน นั่นก็คือ อาจจะเป็นคนรักหรือคนที่เราชอบนะครับทำให้เรารู้สึกชอกช้ำทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดทำให้เรารู้สึกไม่ดี สิ่งนั้นคุณต้องลืมนะครับทุกคน คุณต้องก้าวข้ามให้ได้ ต้องลืมและ ผ่านไปให้ได้ และพยายามคิดถึงเรื่องราวที่ดีเป็นความสัมพันธ์ที่ดีเหล่านั้น และนำมาเพื่อใช้กับ คู่ทวินเฟลมของคุณในการดึงดูด สิ่งนี้เป็นการสร้างพื้นที่ครับ เมื่อคุณกำลังจมปลักอยู่กับอดีตของคุณและอะไรบางอย่างที่เหล่านั้นครับ มันไม่ใช่การสร้างพื้นที่หรือการ ทำให้ คู่ทวินเฟลม ในการเข้ามาพื้นที่ในสิ่งที่คุณต้องการได้ ฉะนั้นคุณกำลังสร้างพื้นที่และการเตรียมพร้อมสำหรับพื้นที่ชีวิตใหม่ เมื่อคุณคำว่า new life คือชีวิตใหม่ครับ มันก็คือ new life มันก็คือชีวิตใหม่ เขียนถึงสิ่งที่คุณสามารถสร้างพื้นที่ชีวิตของคุณให้พร้อมกับต้อนรับ Twin Flame จัดการเวลาของคุณให้มีความสมดุล เช่นคุณกำลังทำงานอยู่ในตอนนี้ คุณทำอย่างไรเพื่อที่จะมีสมดุลในการ ดึงดูด Twin Flame คู่ของคุณได้ เช่นการดูแลสภาพแวดล้อม การดูแลเวลาและ สิ่งที่เป็นเรื่องปัจจัยภายนอก ทางกายภาพของตัวเรา อาจจะเริ่มตัดผมใหม่ อาจจะเริ่มตัดเล็บ อาจจะเริ่ม เปลี่ยนสีผม อาจจะเริ่มดูแลร่างกายให้ตัวเองสะอาดขึ้น ตัวเอง ก็เรียกอะไร ก็เริ่มออกกำลังกายฟิตเนสขึ้น ไม่ว่าชายหรือหญิงนะครับทุกคน ดูแลสภาพแวดล้อมของตนเองทั้งกายภาพและสภาพแวดล้อมในห้องของเรานะครับ สิ่งนี้เป็นการเตรียมพร้อมทางใจของเรา ทางจิตใจของเรา เป็นการฝึกฝนทางจิตใจเพื่อเปิดรับ Twin Flame และ confirm ทุกวัน เอาสิ่งนั้นมาอ่านทุกวันก่อนเข้านอน ตั้งจิต อธิษฐาน ภาวนา สวด หรืออะไรก็แล้วแต่ เพื่อ confirm และเจตนาของคุณ และกล่าวคำนี้ว่าฉันพร้อมที่จะเปิดรับ Twin Flame และสร้างความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความรักและการเติบโต พูดแบบนี้ก่อนนอนครับ ฉันพร้อมที่จะเปิดรับ Twin Flame และสร้างความสัมพันธ์ ที่เต็มไปด้วยความรัก และการเติบโต ยืนยันคำเชิงบวกเหล่านี้ทุกวัน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและความพร้อม สำหรับตัวคุณเอง และ ก่อนจะล้มตัวลง หลับนอนอีกครั้งครับ คำที่สอง ฉันเป็นคนที่มีค่าและพร้อมรับความรักที่แท้จริงจากจักรวาล และทั้งหมดนี้โดยช่อง Motiversity Thailand แล้วเราจะกลับมา เจอกันอีกครั้งหนึ่งใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ
ในทุกความท้าทายและความยากลำบาก เราจะเดินทางไปด้วยกัน ความรักของเราจะคอยเป็นแรงบันดาลใจ ให้เราผ่านพ้นทุกสิ่งไปได้ Twin Flame เธอคือแสงสว่างในชีวิต ฉันรู้ว่าเราเชื่อมโยงกันอยู่ แม้ว่าโลกจะหมุนเวียนไปเราจะอยู่เคียงข้างกันเสมอ ไม่ว่าจะไกลแค่ไหนฉันเชื่อว่าเราจะพบกัน ในที่สุดความรักของเราจะนำทางให้เรากลับ